ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเซตนี้มีทั้งหมด 6 เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบแท้ 100%ค่ะลูกค้า ตัวด้ามทำจากไม้พยุงปักหมุดโมเสกสวยงามนะคะ ค่ะ เล่มที่ 1 นะคะ ลูกค้าจ๋าเล่มที่ 1 ความยาวของใบมีด 11.2 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวย ปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะ ลูกค้า ค่ะ เซตนี้เหมาะกับลูกค้าที่ มือใหญ่ๆอะค่ะ ลูกค้า ด้ามจับเหมาะมือถนัดมือมากค่ะ เล่มที่2นะคะ ความยาวของใบมีด 10.6 นิ้วค่ะ ความกว้าง 2.1 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิล ตัวด้าม 5.6 นิ้วค่ะ ลูกค้า สวยงามนะคะ ช่างจะทำด้ามให้ยาวให้เหมาะกับลูกค้าที่มือใหญ่ๆหน่อยค่ะ ค่ะ เล่มที่3นะคะ ความยาวของใบมีด 10.4 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิล ตัวด้าม 5.6 นิ้วนะคะ ปักหมุดโมเสกสวยงามเลยนะคะ เซตนี้จะออกทรงเหน็บๆหน่อยนะคะ ลูกค้า แต่รับประกันงานสวยคมคุ้มสุดๆเลยค่ะ ค่ะทุกเล่มราคาเดียวเลยนะคะ เซตนี้ราคาเดียวเฉพาะเซตนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้า 800 รวมส่งเท่านั้นเองค่ะ ค่ะเล่มที่4นะคะ เล่มที่4ความยาวของใบมีด 11.4 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้าม 5.5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยนะคะ ค่ะ เหมาะมากสำหรับลูกค้าที่มือใหญ่ๆอะค่ะ ลูกค้า ค่ะ ฟันไม้ได้นะคะ ลูกค้ารับประกันความคมของใบมีด ค่ะเล่มที่5นะคะ ความยาวของใบมีด 11.2 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.7 นิ้วนะคะ ค่ะด้ามไม้พยุงลายสวยนะคะ ลูกค้า 800 รวมส่งโอนทุกเล่มนะคะ ลูกค้า ใครได้ไปคุ้มสุดๆ รับประกันสินค้า ตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่6นะคะ ความยาวของใบมีด 11.3 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.5 นิ้วนะคะ ตัวด้าม 5.6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยมาก ค่ะราคาเดียวทุกเล่มค่ะ 800 รวมส่งโอนนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยจ้า สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 20 วัน รับเคลมเฉพาะใบมีด 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่ค้าด้วยนะคะ ฝาก ช่องมีดสวยมีดคม มีดใช้งานเกษตร ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า